ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ เล่มที่ 11 บทที่ 4.3 นะครับก็คือบทนี้ผมจะใช้คำพูดซ้ำนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในตอนเช้าหลังคิโยอาบน้ำเสร็จตัวเขานับก็ได้กินข้าวพอกินเสร็จในขณะที่เขาเดินผ่านล็อบบี้เขานับก็ดันเจอกับอลิสุพอดีแต่ก็ได้เป็นตัวของอลิสุนะครับที่รักคิโยก่อน เธอนะครับสวัสดีตอนเช้ากับคิโยซึ่งคิโยก็สวัสดีกลับนะครับแต่คิโยก็เห็นสิ่งที่แปลกไปในตัวของอลิสุ ตัวคิโยก็ได้ถามนะครับว่าอลิสุดูเหมือนว่าเธอจะง่วงนิดหน่อยนะตัวคิโยเห็นอลิสุดูเหมือนไม่ค่อยสบายนะครับตัวคิโยก็เลยถามไป ซึ่งอลิสุก็บอกว่าใช่ตัวเธอไม่เก่งเรื่องการแชร์ห้องหรือการนอนกับคนอื่นสักเท่าไหร่ทำให้ตัวเธอนอนไม่ค่อยหลับเธอเลยตัดสินใจมานอนพักหลังทานข้าวเช้าเสร็จ ซึ่งตัวคิโยก็ได้ถามนะครับว่าตัวอลิสุเธอเข้ากับเพื่อนในกลุ่มได้ไหมแต่ตัวอลิสุก็บอกว่าตัวเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเธอเป็นคนคุมห้อง A เพราะว่ามีแต่คนเข้าหาเธอดังนั้นเธอจึงไม่เจอปัญหาในการคุยกับผู้อื่น และอลิสุก็ได้ถามกลับนะครับว่าคิโยนายล่ะเข้ากับคนแปลกหน้าได้ไหม ตัวคิโยก็บอกว่าตัวเขาไม่ค่อยมีปัญหาแต่ตัวเขาก็ค่อนข้างสนุกเลยล่ะแต่จู่ๆอลิสุก็ได้ถามถึงฮาชิโมโตะและโมริชิตะนะครับและถามว่าฮาชิโมโตะเป็นยังไงบ้าง ตัวคิโยก็บอกว่าตัวฮาชิโมโตะทำตัวปกติดีแต่ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งอลิสุก็ได้พูดถึงข่าวลือนะครับที่ว่าฮาชิโมโตะทรยศห้องตัวเองแต่ตัวอลิสุก็จะขอบคุณมากถ้าตัวคิโยคอยเตือนฮาชิโมโตะให้ระวังตัวไว้ คิโยก็ได้บอกแบบติดตลกนะครับว่าตัวเขาคิดว่าคำเตือนคงไม่ช่วยฮาชิโมโตะแล้วล่ะ ตรงนี้อลิสุก็ได้หัวเราะเบาๆนะครับซึ่งคิโยก็พยายามเก็บข้อมูลต่อไปนะครับและถามว่าตัวอลิสุล่ะเข้ากับกลุ่มได้ไหมซึ่งตัวเธอก็บอกว่านี่ไม่ใช่การสอบพิเศษมันเป็นแค่การประชุมการแลกเปลี่ยนดังนั้นตัวเธอเลยไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ คิโยก็บอกว่านั่นมันค่อนข้างแตกต่างจากข้อมูลที่ตัวเขาได้รับนิดหน่อยฮาชิโมโตะมักจะบอกว่าเธอหวังจะชนะทุกวิถีทางซึ่งตัวอลิสุก็บอกนะว่าคิโยปกตินายไม่ใช่คนที่จะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงไม่ใช่หรอนี่อาจจะเป็นแค่ข้อแก้ตัวที่ฮาชิโมโตะใช้นายเพื่อมาสืบตัวของตัวเธอเองแต่แน่นอนว่าหลังจากคามุโระหายไปก็เกิดหลายๆอย่างขึ้นในแบบที่ว่าตัวเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนนายก็รู้เหมือนกันไม่ใช่หรอคิโยเธอมีเหตุผลว่าทำไมตัวเธอถึงไม่ทำอะไรเลยในการประชุมการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอกำลังหาใครสักคนที่เป็นมือและเท้าคนใหม่ของเธอก็ได้คืออลิสุแค่อยากมีเพื่อนแบบเดียวกับคามุโระนั่นแหละครับ และตัวอลิสุก็บอกว่าคามุโระมีบทบาทสำคัญในตำแหน่งผู้ช่วย คนที่ตัวเธอควรเก็บไว้ใกล้ตัวที่สุดแต่เป็นคนที่เธอไว้ใจมากที่สุดคิโยก็ได้ถามนะว่าแล้วคิโตะล่ะตัวอลิสุก็บอกว่าความภักดีของคิโตะมันไม่มีใครสามารถเทียบได้แต่แน่นอนว่าเธอไม่อยากดึงคนเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และในกลุ่มผู้หญิงก็ไม่มีใครที่เหมาะสมเลยเด็กผู้หญิงในห้องที่เธอคุยด้วยก็มีแค่2คนในห้อง A ก็คือยามามุระและโมริชิตะเท่านั้น ทั้งสองคนมีจุดเด่นเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่มีใครที่จะเหมาะกับการดูแลตัวเธอเลย ซีคิโอก็ได้ถามนะครับว่าตัวอลิสุตัดสินใจเลือกใครสักคนหรือยัง ซึ่งตัวเธอก็ตอบว่าไม่ตัวเธอคิดว่าเธอน่าจะอยู่คนเดียวสักพัก ตัวเธอเตรียมใจไว้แล้วที่จะยอมรับผลที่ตามมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเอง ซึ่งคิโอก็ได้คิดกับตัวเองครับว่าอลิสุดูเหมือนว่าจะไม่ได้มองหาคนมาแทนที่มากกว่าที่ดูเหมือนว่าเธอไม่สามารถหาคนมาแทนที่ได้ ตรงนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนะผมน่าจะพูดงงไปนะก็คือเหมือนว่าอาจจะมีคนที่เหมาะสมนะครับที่จะดูแลอลิสุได้แต่ว่าตัวเธอนะครับไม่อยากมีเองนะครับเพราะว่าเธอน่าจะอยากเลือกแบบนั้นมากกว่านะ คิโอก็ได้คิดต่อนะครับว่ามันอาจจะดูจริงเกินไปที่จะเรียกสิ่งนี้ว่ามันคือการลงโทษสำหรับการไล่คามุโรออกแต่ดูเหมือนว่าเธอจะเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกสักพักเลย นั่นเป็นวิธีเลือกของอลิสุ แต่ก็มีบางอย่างที่ต้องได้รับการแก้ไขในขณะที่คิโยกำลังคิดนะครับตัวเขาก็รู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังเขา ซึ่งคนนั้นก็คือคิโตะเองนะครับที่เดินมาด้วยท่าทางที่น่ากลัว ตัวคิโยเองก็ได้ทักทายคิโตะนะครับแต่คิโตะก็ไม่ได้สนใจและบอกว่าดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรสินะตอนริสุก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยขอบคุณที่เป็นห่วงพอคิโยที่ได้ดูทั้งคู่นะครับสนทนากันตัวเขาก็เลยเข้าใจว่าคิโตะเข้ามาหานะครับเพราะว่าเป็นห่วงอลิสุอยู่ ซึ่งก็ได้มีคนพูดนะครับไม่รู้ว่าคิโตะหรืออลิสุที่บอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะคิโยคิโยก็บอกว่าตัวเขาเข้าใจคงจะดีที่สุดถ้าจะสงสัยตั้งแต่ตอนนี้และตัวอิจิกะก็ได้เดินเข้ามาสวัสดีตอนเช้านะครับซึ่งก็ได้ทักทายกันตามปกตินะครับแต่ตัวอิจิกะก็บอกว่าที่เธอมาในตอนนี้ก็เพราะว่าตัวเธอคิดว่าจะมาให้กำลังใจรุ่นพี่สักหน่อยก่อนจะเริ่มการประชุมแลกเปลี่ยนวันที่2พอดูเหมือนว่ารุ่นพี่คิโยจะชนะมาตลอดแต่ว่ารุ่นพี่อลิสุรุ่นพี่แพ้ถึง3ครั้งในวันแรกแล้วนะตัวเธอชักจะเริ่มเป็นห่วงขึ้นมาแล้วสิอลิสุก็บอกนะว่าตัวเธอไม่ได้เป็นผู้นำตัวเธอให้หน้าที่นั้นเป็นของรุ่นพี่ปี3แทน และเธอก็พร้อมถ้าอิจิกะจะท้าดวลกับเธอพออิจิกะได้ยินแบบนี้ครับแทนที่เธอจะตื่นเต้นเธอก็กลับหัวเราะออกมานะครับแต่ตัวเธอก็บอกว่านี่รุ่นพี่กำลังโกหกอยู่หรอตัวเธอได้ยินมาว่ารุ่นพี่อลิสุแพ้ในการสอบพิเศษและจบที่อันดับต่ำสุด ซึ่งดูเหมือนว่าตรงนี้อิจิกะจะหาข้อมูลได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก่อนที่อิจิกะจะทำไปมากกว่านี้ตัวคิโตะก็ได้จับข้อมือของอิจิกะไว้นะครับให้ตัวเธอนะครับพอได้แล้ว แต่อิจิกะก็แบบว่าสวมบทบาทเป็นผู้หญิงอ่อนแอนะครับแต่คิโตะก็ไม่ได้สนใจตัวอิจิกะบอกว่ารุ่นพี่คิโตะนี่รุ่นพี่กำลังทำอะไรอยู่รุ่นพี่ควรทำแบบนี้กับรุ่นพี่ริวเอ็นหรือคนอื่นสิ แต่คิโตะก็บอกว่าเขาไม่สนใจว่าจะเป็นริวเอ็นหรือใครก็ตามตัวเขาก็จะทำแบบเดียวกัน ซึ่งตัวอิจิกะก็ขอโทษนะครับแล้วบอกว่ารุ่นพี่คิโตะ รุ่นพี่เหมือนอัศวินที่คอยปกป้องเจ้าหญิงเลย ตัวเธอไม่ถือสาหรอกถ้ารุ่นพี่จะมารุนแรงกับผู้หญิงแต่ตัวคิโตะก็ได้ปล่อยข้อมือเธอนะครับตัวอิจิกะก็บอกว่าคราวหน้าตัวเธอจะมาเล่นกับรุ่นพี่อีกเตรียมตัวให้พร้อมนะรุ่นพี่อลิสุอิจิกะก็ได้กระโดดหนีพร้อมหันหลังและโบกมือนะครับก็สมกับเป็นเธอนะครับตัวคิโตะก็คิดว่าเขานะไม่ควรอยู่ในสถานการณ์นี้ต่อ เพราะว่าอิจิกะนะครับก็เพิ่งทำลายสถานการณ์ที่เงียบสงบไปและตัวเขาก็ไม่อยากดึงดูดความสนใจจากอลิสุมากเกินไปตัวเขาก็เลยตัดสินใจออกมานะครับ ก็จบมาแล้วสำหรับบทที่4นะครับ ก็คือจบบท4นะครับ ต่อไปขึ้นบท5นะครับ ก็ ไอ้คราวนี้ถ้าผมพูดซ้ำเรื่องแบบว่าคิโยพูดคิโยบอกอลิสุพูดอลิสุตอบว่าอะไรแบบนี้เยอะไปก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คือผมแบบว่า พยายามจะให้ทุกคนรู้นะว่าใครพูดใครตอบใครรับนะครับ เพราะว่าแบบถ้าผมพูดประโยคไปเลยนะ ผมกลัวว่าทุกคนจะไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็สรุปได้แค่นี้นะครับ คือแบบมันผมแยกไม่ค่อยออกด้วยนะ แบบอลิสุเพราะว่าผมแปล translate เอานะ แล้วก็แบบมาตีความเองด้วยนะครับ ให้แบบว่ามันดูเหมาะสมกับประโยคนะครับ แล้วบางประโยคมันก็เหมือนคิโยพูดซ้ำนะครับ แบบคิโยพูดซ้ำสองประโยคอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าแม่งคิโยพูดหรือซากายานิพูดนะครับ ผมก็เลยแยกเป็นแบบนี้ให้นะครับ แต่แบบว่า <coughs> ตัวคิโยก็เลยถาม ตัวคิโยก็เลยบอก อลิสุก็บอกอะไรตัวอย่างนี้นะครับ คือผมพยายามแบบแยกให้นะว่าใครพูดใครบอกนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญหรือเปล่านะ ที่ผมพูดคำเดิมซ้ำๆนะครับ ไอ้คำว่านะครับนี่ผมก็พยายามลดอยู่นะ แต่แบบมันลดไม่ได้สักทีนะครับ เนี่ยพูดอีกแล้ว <coughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันนะครับ มีเรื่องอะไรจะพูดอีกไหมวะ ขอนึกก่อนนะครับ เป็นช่วงท้ายคลิปนะ ผมอัดทีเดียวแบบว่าไม่มีการคัดนะครับ ไม่มีเหรอมั้ง โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน